อุ้ยหน่อยหน่อยปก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  <laughs> เป็นจังได้ ตาแซ่บบ่ นี่ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ยไปหาข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกับยายเจ๊กค่ะอยู่ในช่องหยิบมาฝากจากยายเจ๊กเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายเจ๊กสิพาแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ลาวๆนะคะนี่หน่อไม้ต้มเหมือนกันนะอ่ายายเจ๊กต้มไว้แล้วค่ะพี่น้อง เครื่อง ตะไคร้หอมแดงพริกแห้งตำเครื่องแกงค่ะพี่น้องมีผักขามีผักขาแยงค่ะพี่น้องอันนี้ลูกโดด อันนี้ข้าวเบือ อันนี้น้ำยานางค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ยายเจ๊กตำแจ่วกันเด้อตำพริกแกงอ่ะค่ะเครื่องแกงนะคะ ตะไคร้ พริกแห้ง ตำไปก่อนเลยค่ะ มันคือสีแหลกหยากอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวให้ยายเจ๊กตำแล้วกันเด้อ ตำแหลกๆหยาบๆพอสำนึงก็เอาหอมใส่ พอก่อน ตำข้าวเบือใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่พร้อมกันโลด ข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ จังสีแซ่บ ข้าวเหนียวมาน้ำไว้แช่น้ำไว้เป็นข้าวเบือ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีก ค่ะพี่น้องละเอียดประมาณนี้ละ นะคะ ตักเครื่องแกงของเราใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องนี่ ตักลงไปเลยแล้วก็ น้ำยานางของเฮานี่นะคะเอาไปล้างครกซะก่อน ตำเครื่องแกงมันติดอยู่ในครกเนาะพี่น้องเนาะ เทใส่ลงมาเลยจ้าน้ำยานางนะคะ อ้าวตามพอใจเลยเด้อหน่อยหลายน้ำเนี่ย นะคะยายเจ๊กสิใส่เบิดนี่แหละค่ะเอาไว้สดเนี่ย อ่า มันแข็งหลายมันก็สิเป็นมกเนาะพี่น้อง <laughs> นี่นะคะคนเลยคนเลยคนเลย คนให้ข้าวเบื่อมันแตกออก บาดที่นี่ ลูกโดดค่ะพี่น้อง ลูกโดด ใส่ไปเลย นี่ค่ะพี่น้องมีอีตูก็ใส่เด้อ บ่มีก็บ่เป็นหยัง ยายเจ๊กใส่แต่ผักขะแยงอันนี้ใส่หลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อมันขม แต่ว่ายายเจ๊กนั่นใส่เบิดละซื้อมาแล้ว มัน บ่มี บ่มีโครงการสิเฮ็ดอีหยังอีกแล้วผักขะแยง นะคะ เห็นบ่คะลักษณะเหมือนเฮาสิเฮ็ดบกหม้อล่ะแต่เฮาบ่ได้บกหม้อเพราะเฮาใส่น้ำหลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็เอาไปตั้งไฟค่ะพี่น้อง ตั้งไฟค่ะพี่น้อง คนบ่อยๆในเด้อพี่น้องเด้อย่านข้าวเบื่อมันติดก้น มันติดก้นหม้อมันสิไหม้ก่อนสุกค่ะพี่น้อง โอ้ยหอม ยังบ่ทันเดือดได้นี่มันใหม่ไอ้มันมัน เริ่มห่อนอยู่ทางล่างแล้วมันก็ส่งกลิ่นค่ะพี่น้องหอมหอม ฝนก็ตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บวะคะ เริ่มเดือดแล้วเด้อ เอาสิมาปรุงค่ะพี่น้อง อันนี้นี่ยายเจ๊กใส่เบิ่งเด้อค่ะมีหยังแน่อยู่นี่เด้อหนึ่งชูรสนะคะชูรสไปหนึ่งช้อนชาอีหยังกระซางนะคะแล้วแต่หมักนะคะชูรสหนึ่งช้อนชาแล้วก็มีผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีตัวนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ น้ำปลาบ่ทันใส่ค่ะพี่น้อง เพื่อมันเข้มไฟทยอสุดท้ายนะคะ รสชาติตามใจเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงเอาตามใจปากเขานี่แหละเพียงแต่ว่ามันใส่แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ว้ายฝนก็ตกแท้ ซิมเบิงซิมเบิง อืม ปลาหน่อยนึง ตามพ่อตำหนิพ่อพ่อ แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้ว มันจะกินบ่ อุ้ยแซ่บ บ่มีเห็ดใจเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หน่อไม้เพียวๆเลยมื้อนี้บ่มีเห็ดบ่มีบากเออบ่มีผักบ่มีหยังใส่ มาเสร็จแล้วยายเจ๊กสิปิดท้าย อันนี้เด้อพี่น้อง ใส่จังซี่เลย อันนี้ยายยายเคยกินสมัยก่อนอยู่กับหมู่อยู่ทางเหนือนะคะเพิ่นใส่ลงไปเป็นมัดเลยนะคะพี่น้อง อันเนี้ย เพิ่นใส่ลงไปเป็นมัดเป็นมัดเลย แล้วก็ตักออกมา นั่ง <laughs> เด็ดกิน เด็ดกินเล่นค่ะพี่น้อง นี่ยายเจ๊กก็สิบ่คนนะคะ ไว้เพิ่นอยู่พี่ยายเจ๊กก็สิตักออกต่างหากค่ะพี่น้อง เป็นไงคะเสร็จแล้วค่ะคลิปนี้ แกงหน่อไม้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า